สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นการรวบรวม ห้า อันดับรถยนต์ประตูสไลด์ ที่นิยมนำมาติดตั้งเบาะวีลแชร์ผู้สูงอายุมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า TOYOTA SIENTA รถครอบครัวขนาดเล็ก เจ็ด ที่นั่งอย่าง TOYOTA SIENTA ก็ยังคงวางจำหน่ายในปัจจุบัน มีขนาดกระทัดรัด พร้อมประตูสไลด์เปิดได้ทั้งสองข้าง สามารถติดตั้งวีลแชร์ผู้สูงอายุได้ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร และน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมครับ อันดับที่ สี่ VOLK CARAVELLE รถตู้ Luxury Van ขนาด เจ็ด ที่นั่ง ที่มีพื้นที่ภายในห้องผู้โดยสารกว้างมากที่สุด หรูหรา ทันสมัย สะดวกสบาย ด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง และยังสามารถติดตั้งวีลแชร์ขนาดใหญ่ได้ทุกรุ่น อันดับที่ สาม HYUNDAI STARIA รถ เอ็ม พี วี ประตูสไลด์แบบ สิบเอ็ด ที่นั่ง รุ่นใหม่ล่าสุดของ Hyundai ที่โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ดูล้ำสมัย มาพร้อมภายในที่กว้างขวาง ด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง เพื่อให้ขึ้นรถได้อย่างง่ายดาย สามารถติดตั้งวีลแชร์ขนาดใหญ่ได้ทุกรุ่น อันดับที่ สอง Toyota Alphard และ Vellfire รถยนต์อเนกประสงค์ขนาด เจ็ด ที่นั่งในกลุ่ม Luxury ที่มาพร้อมกับพื้นที่ภายในห้องผู้โดยสารที่กว้างขวาง และฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง จึงเป็นที่นิยมของครอบครัวขนาดกลาง สามารถติดตั้งวีลแชร์ขนาดใหญ่ได้ทุกรุ่น และอันดับที่ หนึ่ง Hyundai เอช วัน รถ เอ็ม พี วี แบบ สิบเอ็ด ที่นั่ง โดดเด่นด้วยการใช้งานแบบอเนกประสงค์ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางและขนาดใหญ่ ด้วยความคุ้มค่าในทุกๆด้าน จึงทำให้ เอช วัน ได้รับความนิยมนำมาติดตั้งวีลแชร์ผู้สูงอายุมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูล ห้า อันดับรถยนต์ประตูสไลด์ ที่นิยมนำมาติดตั้งวีลแชร์ผู้สูงอายุ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยไม่มากก็น้อย ในการเลือกซื้อรถนะครับ